จะเกิดอะไรขึ้นกับอนันดาพระเอกของเรื่องเมื่อใส่ชุดคุณหมอ ดีสักขนาดนี้ไปโดนตัวไหนมาครับพี่จอย แหมแหมแหมสเต็ปพริ้วขนาดนี้ไม่ธรรมดา ไปชมเต็มๆได้ในไสหัวไปนายส่วนเกิน สิบแปด พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์